เฮ้ยนี่แกแกคิดว่าเก๋ามากงั้นเหรอวะนี่นะแกตัวซะเอาไปกิน นี่แกตายซะไอ้โง่ไอ้นี่นี่โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย เอื้อโอ้ย <laughs> แกตายซะไอ้กระจอกพี่ครับช่วยผมด้วยผมยังไม่อยากตายพี่ครับช่วยด้วย หุบปากอยู่นี่ไอ้กระจอกเฮ้ยโดนนะแกนี่แน่โดนไปซะพี่ครับช่วยผมด้วย เฮ้ยในที่สุดแล้วก็ฆ่าไม่ได้สักทีในที่สุดหัวหน้าก็น่าจะภูมิใจแล้วนะสินะเฮ้ยพี่ครับอันได้ยินเสียงอะไรป่ะครับเนี่ยผมได้ยินเสียงมาตะไกลเลยนะอะไรเหรอพวกแกบังอาจฆ่าน้องชายฉันอย่างนั้นเหรอพวกแกตายซะไอ้พวกอะไรมนุษยธรรมเย้อ้ายเย้แกตายโอ้ยช่วยด้วยเออ เย้ ตายซะไอ้พวกทุเรศนี่โอ้ยโอ้ยลูกพี่ครับช่วยผมด้วยเอื้อแกสินะเป็นคนที่ฆ่าน้องชายฉันถึงเวลาตายของแกแล้วไอ้ชาติหมาเฮ้ยแกจะทำอะไรล่ะอย่าฆ่าฉันเลยนะฉันฉันฉันแค่ฉันแค่ถูกจ้างมาเฉยๆหุบปากเอื้อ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  เอื้อเอื้อเอื้ออีตายซะไอ้ทุเรศเลย ไอ้คนไร้มนุษยธรรมเอื้อ ไม่นะน้องพี่ ทำไมทำไมน้องต้องออกมาทำไมน้องต้องตายด้วยไม่นะน้องพี่ไม่นะสจวตนายจะตายอย่างนี้ไม่ได้นะสจวตนายตื่นขึ้นมาสิสจวตนายจะตายอย่างนี้ไม่ได้นะนายอย่าทิ้งฉันไปนะสจวตไม่นะสจวตตื่นสิสจวตสจวตนายต้องตื่นสินายอย่าทิ้งฉันไปสิอย่าทิ้งฉันแบบนี้ไว้นะสจวตทำไมทำไมสามวันต่อมาสจวตเอ๋ยนายจงไปสู่สุคติซะนะน้องชายไม่ต้องห่วงพี่แล้วนะพี่อยู่สบายดีพี่จะทำเผาน้องให้อย่างอลังการเลย ย่าไฟโลกันย่า นี่ไงท่าที่น้องชอบเวลาพี่จุดไฟหลับให้สบายนะสจวตถ้าไปสวรรค์แล้วฝากสวัสดีพ่อกับแม่ด้วยนะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะพี่อยู่สบายดีพี่ได้งานดีๆทำด้วยแหละพี่ดูแลแกได้แต่พี่ไม่สามารถรักษาแกไว้ได้พี่ขอโทษด้วยที่ไม่สามารถรักษาแกไว้ได้นานพี่ขอโทษจริงๆนะพี่นั้นมันเลวเองพี่ไม่น่าไปทำงานที่มันเสี่ยงอันตรายอย่างนี้เลยเรื่องนี้มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วเรื่องต่อมาฉันจะล้างแค้นให้สจวตไอ้สารเลวชาติไหนที่ฆ่าน้องชายฉันจะจะฆ่ามันให้ตายหมดเลยไอ้สารเลวชาติชั่วไอ้